สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ก็ โบราณมากเลยตัวนี้นี่ แล้วมีใครจะได้เดี๋ยวไว้เนี่ย เจ้าเศษซาก วัดที่ผมได้สร้างเอาไว้เมื่อชาติเศษที่แล้ว คลิปนี้ผมแค่มาถามนะว่า ผมควรสร้างวัดใหม่ไหม หรืออยากให้ผมสร้างวัดไหม คือแบบ ทำเฉยเลยนะ แล้วว่าผมจะโพสต์ชุมชนด้วย แล้วก็สับหลายคนที่ไม่เห็นผมลงช่องลงคลิปมินิโบยช่องนี้เลยก็คือ ผมลงช่องอื่นนะ ซึ่งผมก็ลงในช่องมินิทูเรียลนะ ผมก็แชร์คลิปมาให้ดูทุกวัน โอ้ยเสียซาก ล่าสุดน่าจะเป็นไอ้นี่หรือเปล่า น่าใช่นะ ล่าสุดน่าจะเป็นไอ้ตรงนี้ แล้วผมก็หายไปเลย สำหรับการสร้างวัด มันก็มีบั๊กอย่างนี้นิดนึง งั้นเราก็จะพาดู คร่าวๆนะ สะพานไม้แสนยาวไกล ถนน นั่งชิวๆนึกว่าสะพานอีกนะ มีท่าเรือมีใครไม่รู้วาง กล่องเพลงไว้ ตรงนี้ก็เป็นเหมือง ก็ถ้าใครอยากให้กลับมาสร้างก็คอยไปมาทุกคน เดี๋ยวไปดูชุมนุมนะที่ผมโพสต์ไว้ เดี๋ยวทำคลิปนี้เสร็จพอลงคลิปแล้วก็จะโพสต์ไว้แหละ ไม่ต้องสงสัยว่าทำไมมันถึงล่องหนอย่างนั้น มันก็จะมีห้องเยอะประมาณนี้เลยนะ เป็นคำว่ากดชั้นดีอะทุกคน ไอเหมืองเนี่ย ก็สำคัญที่อยากให้ผม กลับมาสร้างนะก็คอมเมนต์ด้วย ถ้าคนดูเยอะหรือว่ากดไลค์คอมเมนต์อะไรเยอะก็ ผมก็คงกลับมาสร้างแหละ ตรงนี้คือสุดยอดมาก ห้องโถงใหญ่ที่มันโดนบั๊กไปแล้ว โอ้อา เหมืองมาถึงมา โอเค คลิปนี้ประมาณนี้แหละ ผมก็จะมาบอกเฉยๆว่าจะให้สร้างวัดต่อไหม แต่ว่าสร้างต่อคงสร้างโลกใหม่แหละ เพราะว่าโลกเก่ามันสภาพบั๊กมากเลยอะ ก็มีจุดหนึ่งผมพาไปดูแป๊บนึง แล้วเราจบคลิปกัน คลิปนี้ไม่มีอะไรมากผมแค่ มาพูดคุยด้วยเฉยๆ อุโมงค์ยาวร้อยล้านร้อย อุโมงค์100 ล้านกิโลเมตร บ้านไวกิ้งแบบ จาก Google มานี้ได้นะ มันต้องมีคนแหกกฎฟิสิกส์เข้ามานี้แน่เลย ก็ประมาณนี้นะทุกคน บ๊ายบาย แล้วก็ถ้าผมกลับมาทำคลิปสร้างวัดแล้ว ดูกันด้วยนะ ถ้าไม่ดูซัดให้เลยหยอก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  ตรงนี้มันก็เป็น อุโมงค์ที่ยาวไกลมาก โอเค ไปละ